ดีค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย ปางอุ๋ง จังหวัดแม่ฮ่องสอนกันค่ะ ปางอุ๋งมีชื่อเต็มว่าโครงการพระราชดำริปางตองสอง ซึ่งเป็นโครงการในพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ทรงต้องการจะส่งเสริมชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรในพื้นที่ ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น โดยการส่งเสริมพัฒนาอาชีพพร้อมกันนั้นก็ได้ฟื้นฟู และอนุรักษ์ธรรมชาติให้มีความสมบูรณ์อย่างยั่งยืนไปพร้อมๆกัน จนทำให้ปางอุ๋งกลายเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยและโรแมนติกที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย ด้วยความสมบูรณ์งดงามของป่าทิวสน ลำต้นสูงใหญ่โอบล้อม อ่างเก็บน้ำที่สงบนิ่งมองเห็นภาพของสายหมอกยามเช้า บนผิวน้ำเหนือทะเลสาบ มองแล้วเหมือนทิวทัศน์ต่างประเทศมาก จนได้รับฉายาว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์แดนสามหมอก หรือบางครั้งก็เรียกขานว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย ในตอนต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันอีก ก็อย่าลืมติดตามกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ